สวัสดีค่ะ กิกี้ค่ะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำกัน วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนะ เริ่มต้นที่ time frame daily กรอบราคา daily set ตัวเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ด้านบนนะครับ อยู่ที่ สองพันเก้าจุดหกสี่ ด้านล่างอยู่นี่เลยนะครับ หนึ่งแปดศูนย์เก้าจุดสองเก้า แล้วก็ กว้างมากๆเลยทีเดียวนะครับ สองหมื่นกว่าจุดนั่นเอง โอเค แล้วทีนี้นะครับ ราคาทองคำก่อนหน้านี้นะครับ ตัว resistance ที่ หนึ่งเก้าห้าเก้าจุดหกหก เนี่ย มันเคยเป็นกรอบบนของระดับ weekly นะทุกคน แล้วทีเนี้ยมันทะลุขึ้นไปแล้วก็กลับลงมาใต้อีกครั้งหนึ่งนะครับ resistance นี้เดี๋ยว turn เป็น support เดี๋ยว turn มาเป็น resistance นะคะ แล้วก็ล่าสุดเนี่ย turn มาเป็น support อีกแล้วจ้า เพราะฉะนั้น support ใกล้สุดนะคะ ในมุมมองของเรา frame daily นี่ก็คือบริเวณราคา หนึ่งเก้าห้าเก้าจุดหกหก นั่นเองนะครับ หลังจากที่แบบเมื่อวันก่อนเราก็ลุ้นอยู่ว่ามันจะกลับเข้ากรอบได้หรือเปล่า แล้วก็ ข่าวการประกาศ ผลการประชุม เอฟ โอ เอ็ม ซี เมื่อคืนนะครับ ก็ลากขึ้นมา test ตรงนี้อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เลยขึ้นมานะครับ เหมือนปรับตัวทรงอยู่ด้านบนเนี่ย จะไปต่อไหวหรือเปล่า หรือว่าจะเอายังไงต่อนั้นเดี๋ยวมาเช็คกันนะครับ แรงซื้อแรงขายของ Time Frame Daily เองนะคะ แรงซื้อเริ่มพักตัวนะคะ แต่ราคายังทรงตัวอยู่ด้านบน แรงขายยังไม่มีนะ แต่ว่าสัญญาณ over ระดับ Daily เนี่ยก็มาแล้ว แล้วก็ Red Dot นี้ก็มาหลายวันแล้วเหมือนกันนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปเช็ค Time Frame ย่อยกัน ดู Time Frame สี่ชั่วโมง ตอนนี้เซตตัวอยู่ระหว่าง หนึ่งเก้าแปดห้าจุดศูนย์สี่ แล้วก็ หนึ่งเก้าสามสี่จุดหนึ่งสาม นะครับ หลังจากทำ new high ใหม่ที่ หนึ่งเก้าในสอง สองหมื่นเก้า สองหมื่นกับเก้า แล้วก็เทลงมานะ เยอะอยู่ทีเดียวนะ สี่พัน จุดนะคะ แล้วก็ rebound กลับขึ้นมาก็เท่าเดิมนะครับ สี่พัน จุดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมาอยู่ทรงตัวอยู่บริเวณเดิมนะคะ เดี๋ยวมาเช็คกันต่อว่าเป็นยังไงเนาะ ตอนนี้เห็นสัญญาณ red มาแล้ว แล้วก็ตัวแรงซื้อเริ่มผลักเนี่ยก็ระมัดระวังนะคะว่าจะไม่ผ่าน resistance นี้หรือเปล่านะครับ แต่ว่ามุมมองของเราเราก็ยังมองว่ายังมีโอกาส test ซ้ำนะ แต่ให้ติดตามดูว่า test ซ้ำแล้วสามารถผ่านระดับนี้ได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ ถ้าผ่านระดับนี้นะครับ มีอะไรมากระตุกนิดๆหน่อยๆ มีอีก resistance ย่อยตรงนี้นะครับ ซึ่งใกล้มากเลยทีเดียวนะ คือแถว หนึ่งเก้าแปดห้าถึงหนึ่งเก้าแปดเจ็ด นะ ถัดขึ้นมาคือ high เดิมนะครับ สองพันเก้าจุดหกสี่ แล้วก็สุดระยะสวิงรายวันนะครับ วันนี้สุดอยู่ที่บริเวณราคา เอ่อ สองพันยี่สิบสามจุดสี่เก้า นะคะ อันนี้คือด้านบนในกรณีที่แบบ ยังไงพี่ก็จะขึ้นต่อให้ได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกแหละว่าตรงนี้ก็เริ่มเป็นกรอบแข็งแรงเนี่ย เพราะฉะนั้นก็จุดวัดใจของคุณอยู่ตรงนี้เนี่ย หนึ่งเก้าแปดห้าจุดศูนย์สี่ เนี่ย test แล้วผ่านหรือเปล่า ถ้าไม่ผ่านนะครับ resistance turn มาเป็น support นะ แล้วก็มาเช็ค support ใกล้สุดมากกว่านี้อยู่ตรงไหนนะคะ โอ้โห ตอนนี้ราคากำลังถูกบีบ กลับตัวก็ไม่ได้ไปก็ไม่ถึงนะคะ ติดอยู่ระหว่างกรอบ เอช หนึ่ง ที่ระหว่าง หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ กับ หนึ่งเก้าแปดห้า แถวๆนี้นะคะ ก็ติดตามดูแล้วกันนะคะว่านะกระตุกขึ้นข้างในข้างหนึ่งแล้วไม่ผ่านนี่ก็ระวังตบลงมาซ้ำ ตบลงมาซ้ำ support ใกล้สุดคือ หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ ถัดลงมาคือ หนึ่งเก้าห้าเก้า นะครับ แนวศักดิ์สิทธิ์ ตอนนี้แนวศักดิ์สิทธิ์คือ หนึ่งเก้าห้าเก้า ถัดลงมาอีกนะคะ ก็คือระดับกรอบล่างของ time frame สี่ชั่วโมง หนึ่งเก้าสามสี่ เลยทีเดียว ก็เป็นทรงว่าจะวิ่งติดอยู่ในนี้ได้หรือเปล่าเนี่ย ก็เล่นมันอยู่ทีเดียวนะ ถ้าจะวิ่งอยู่ในนี้ก็นะ สี่พัน กว่าจุดเนี่ยนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สังเกตการณ์นะคะ ตามที่เราอธิบายไปแล้วก่อนดีกว่าเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้วยังเป็นขาขึ้นที่ค่อนแข็งค่อนข้างแข็งแรงมากนะคะ ถึงแม้ว่าราคาที่ time frame daily เนี่ยจะ over แล้ว over อีกก็ตามทีนะครับ แต่ยังกดไม่ลงนั่นเองนะครับ ขอดู time frame ย่อยหน่อย time frame ย่อยก็เหมือนกันอะยังยังไม่ได้แบบ ย่อตัวลงมา test อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเองนะครับ สิบห้า สิบห้ากำลังจ่อจะ test อ่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นั่นเองนะคะ ก็ลองดูนะว่าถ้ามันหลุดข้างล่างเนี่ย แนววัดใจข้างล่างเนี่ย หนึ่งเก้าเจ็ดสี่ เนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะลงมาต่อที่ หนึ่งเก้าห้าเก้า นั่นเองนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ ถ้า rebound ขึ้นแล้วก็ไม่ได้ยืนเหนือบริเวณ high เดิม Daily High เนี่ย ที่ หนึ่งเก้าเจ็ดแปด ถึงตรงนี้เลย หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เนี่ย ก็ยังมีโอกาสที่จะ กดราคาลงต่ำได้นั่นเองนะครับ โอเค โดยภาพรวมวันนี้เราก็มองว่ามีโอกาสวิ่งอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนะ ยกเว้นว่าเขาจะปีนตรงนี้ไหว หนึ่งเก้าแปดห้า นะ ถึงจะมีโอกาสไปต่อ แต่ถ้าไปไม่ไหวนี่ก็จะ มีโอกาสวิ่งติดอยู่ในกรอบ สี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวพาไปเช็คระยะสวิงสุดด้านล่างด้วยดีกว่านะคะ ทองคำช่วงนี้ไว้ใจไม่ได้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เมื่อวานดอกเบี้ยของคุณลุงพาเวลก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์ตลาดนั่นเองนะคะ ก็เลยทำให้ อุ๊ย ใช้ผิด ก็เลยทำให้ราคาของดอลลาร์อ่อนนั่นเองนะคะ แล้วก็ตัวทองคำก็ปรับตัวสูงขึ้นระดับหนึ่งแต่ไม่ได้แรงมากอะไรทำนองนี้ ถ้าหลุดกรอบ สี่ ชั่วโมงแล้วถัดมาของ support สำคัญอยู่ที่ หนึ่งเก้าหนึ่งแปด ถัดลงมาอีกคือ หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด แล้วก็สุดระยะสวิงข้างล่างนะคะ อยู่ที่ หนึ่งแปดแปดเก้าจุดห้าแปด นั่นเองนะครับ โอเคเนาะ ติดตามสังเกตดูจุดวัดใจของคุณผ่านได้หรือเปล่านั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย